ความแตกต่างระหว่างการเลี้ยงแหนแดงในกะละมัง และก็เลี้ยงแหนแดงในบ่อใหญ่ เราจะเห็นความแตกต่างก็คือว่า เราสามารถที่จะวางกะละมังไว้ในจุดที่ เล็กน้อย ในจุดที่ สมมติว่าตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านนะคะ เราสามารถวางกะละมังเอาไว้ ในบริเวณนิดเดียวได้เลย แต่ถ้าเป็นบ่อเป็นกระชังใหญ่ ๆ เราจะ ต้องมีพื้นที่ให้เขาได้วางได้เหมาะสมนะคะ แล้วเรื่องที่ง่ายในการเลี้ยงแหนแดงในกะละมัง เราจะมีการล้างกะละมังทุก 2-3 เดือน เพื่อทำความสะอาดกะละมัง แหนแดงถ้าเราเลี้ยงไปนานๆ ดอกของเขาจะเล็กลงเล็กลงนะคะ วิธีการก็คือ นำแหนแดงขึ้นพักไว้ แล้วล้างกะละมังทำความสะอาดกะละมัง เติมน้ำเติมปุ๋ยใหม่นำแหนแดงที่เราพักไว้ลงอนุบาลใหม่อีกครั้งหนึ่งจะทำให้ดอกของเขา ใหญ่โต แต่ถ้าเราเลี้ยงไปนานๆ เขาไม่มีที่ขยายตัว ดอกจะแน่น จะทำให้เขา ขยายตัวขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมา จะทำให้ดอกเขาเล็กลงนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำฝน ดอกของเขาก็จะเจริญเติบโตแล้วก็ใหญ่ เนื่องจากเขาได้รับน้ำฝนซึ่งมีธาตุไนโตรเจนสูงนะคะ ส่วนในกะละมังนี้เราสามารถที่จะใส่ดินหรือว่าดินบัวรองไว้ใต้กะละมังได้ ตรงนี้จะช่วยให้ แหนแดงของเรางามมากกว่า แต่ถ้ากรณีที่อยู่บนที่สูง อย่างเช่นคอนโด หรือว่าอพาร์ตเมนต์ที่เราต้องการจะเลี้ยงเพื่อให้ปลาหางนกยูงอะไรแบบนี้ เราไม่ใส่ดินได้นะคะ เพียงแค่ว่าเราเติมน้ำปุ๋ยให้เพียงพอ ก็จะสามารถ ใส่แค่น้ำปุ๋ยกับน้ำธรรมดาเลี้ยงแหนแดงได้เช่นกัน และง่ายต่อการ ล้างกระมังทำความสะอาด เพื่อให้เขาได้รับน้ำใหม่ได้รับปุ๋ยใหม่นะคะ และส่วนแหนเป็ดที่มันเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นง่ายในการเพาะเลี้ยงที่เป็น บ่อใหญ่ๆ เป็นคูคลองหนองบึงคลองไส้ไก่ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่จะสามารถเกิดแหนเป็ดได้ง่ายกว่า เขาจะเกิดขึ้นมาและเขาจะมีความแข็งแรง สามารถที่จะขยายตัวกินพื้นที่ของแหนเป็ดได้ แล้วแหนเป็ดของเราก็จะหายไป จะกลายเป็นแหนแดงขึ้นมา แหนเป็ดก็มีประโยชน์นะคะ สามารถเป็นอาหารสัตว์ได้เช่นกัน สามารถเป็นนำไปหมักเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ได้เช่นกัน มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ แต่ถ้ากรณีที่เราต้องการที่จะเห็นแหนแดงยังคงอยู่ เราก็สามารถที่จะล้างทำความสะอาดกะละมังบ่อกระชัง 2-3 เดือนเพื่อฆ่าเชื้อ ล้างตากแห้งเพื่อฆ่าเชื้อ ตัดวงจรของแหนเป็ด ไม่ให้แหนเป็ดของเขาได้มีการขยายตัว แต่เราจะใช้ระยะเวลาในการล้าง 2-3 ครั้ง จนกว่าเชื้อของสปอร์ของแหนเป็ดจะหายไปนะคะ เป็นการตัดวงจรด้วยการล้างกะละมัง ล้างบ่อ ล้างกระชัง ตากแห้ง ฆ่าเชื้อ แล้วเราค่อยนำ แหนเป็ดเราคัดออกมา แล้วไปล้าง 4-5 ครั้งได้ยิ่งดี แล้วคัดดอกที่แข็งแรงลงอนุบาลในน้ำใหม่ เพื่อที่จะได้ต่อยอดของแหนแดงของเราให้เขามีการขยายตัว ของเขาไปต่อ ถ้าเราเจอแหนเป็ดเพียงเล็กน้อย เราเก็บออกเลยค่ะ เราเก็บออกเลย เราจะช่วยให้ วงจรของแหนเป็ดหายไป และจะยังคงเหลือแต่วงจรของ แหนแดงของเรานะคะ สิ่งที่หลายคนเจอ บ่อกระชังใบใหญ่ๆ สถานที่ใหญ่ๆ จะกลายเป็นแหนเป็ดแทบทั้งหมด ส่วนกะละมัง บ่อเล็กๆ กระชังเล็กๆ เรามีการทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ จะทำให้เราคงเหลือแต่แหนแดงเอาไว้นะคะ และเราก็สามารถที่จะเติมปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งหรือ 2 อาทิตย์ได้เลย ดูว่าถ้าแหนแดงสีเหลืองคือขาดปุ๋ยนะคะ เราก็เติมปุ๋ยไปได้เลยค่ะ แต่ส่วนที่ว่าแหนแดงเขาได้รับน้ำฝน เขาก็จะมีสีเขียว สีเขียวงาม ถ้าเป็นสแลนนะคะที่บางๆจะเหมาะบางๆคือ 50% นะคะ จะเหมาะเป็นแบบพื้นที่ที่กว้างใหญ่ แล้วก็อุณหภูมิน้ำเย็นสามารถเลี้ยง ในสแลน 50% ได้ แต่ถ้าเราต้องการจะเซตตัวแหนแดงของเราเอาไว้ ให้เราใช้สแลน 60-70% มันจะช่วยชะลอตัวการเจริญเติบโตของ แหนแดงของเราไม่ให้แก่ตัวเร็วขึ้น แต่ถ้าเราต้องการจะใช้งานเร็วและเรามีเวลาเราก็สามารถใช้สแลน 50% ได้เช่นกันค่ะ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการจะใช้งานนะคะ แต่ที่เหมาะสมกว่าก็คือ 60% นะคะ จะเหมาะสมในการ เพาะเลี้ยงแหนแดง เพราะว่าแหนแดงของเราต้องการแสงแดด 60-70% ในการ ต้องการเป็นร่มลำไหล 60-70% นะคะ เราก็ใช้สแลนรุ่นนี้ไปเลย แต่ถ้ามี 50% แล้วเราก็ใช้ 50% ได้ ก็ได้เช่นกันค่ะ ใส่ดินก็ได้ ไม่ใส่ดินก็ได้ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ แต่ถ้าใส่ดินเราก็จะทำความสะอาดลำบากนิดนึง แต่ถ้าเราใส่แต่น้ำมูลวัว กับน้ำผสมกัน เราก็จะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น เป็นการฆ่าเชื้อที่เกิดจากกะละมังหรือบ่อหรือกระชังของเรานะคะ อันนี้เป็นวิธีการเพาะเลี้ยงแหนแดงแบบง่ายๆ ถ้าเจอปัญหาอะไรสามารถสอบถามมาได้นะคะ แหนแดงไมโครฟิลล่าค่ะ